มีกิจกรรมดีๆมาฝากน้องๆแล้วค่ะ True Vision เชิญชวนท่านสมาชิกร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการรักโลก ด้วยการลดการใช้กระดาษ เพียงเปลี่ยนใบแจ้งค่าบริการรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-bill ได้ง่ายๆ โดยสามารถรับบริการได้ด้วยตัวท่านเองจากทางช่องจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ ข้อความทางมือถือ พิเศษสุดเลยค่ะ สมัครตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันสิบสาม รับฟรีบัตรกำนัลซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง จำนวน สอง ใบค่ะ สำหรับแลกซื้อเครื่องดื่มชาเขียวต้นตำรับจากประเทศญี่ปุ่น จากชาโฮ ท่านสมาชิกสามารถลงทะเบียนรับบริการ e-bill ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูวิชั่น ที วี ดอท คอม สแลช ออนไลน์ อันเดอร์สกอร์ เซอร์วิส แอท เอ เอส พี เอ็กซ์ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ True Vision Care โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า สอง ห้า สอง ห้า นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ กับ เอ็ม จี เอ็ม Member Get Member Champagne นั่นเองค่ะ ท่านสมาชิกสามารถส่งต่อความสนุกไม่ว่าจะเป็นคอกีฬา ติดซีรีส์ก็เต็มรสเต็มอารมณ์กับ True Vision ในระบบ เอช ดี ให้กับเพื่อนคุณได้แล้ววันนี้ ด้วยขั้นตอนที่ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแนะนำเพื่อนนะคะ ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูวิชั่นทีวี ดอท คอม สแลช เอ็ม จี เอ็ม หรือโทร ศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ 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 สมาชิกที่แนะนำเพื่อนมาเป็นครอบครัว True Vision จะได้รับฟรีสิทธิพิเศษอีกมากมาย และแนะนำเพื่อนตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนกุมภานี้ ลุ้นรับนาฬิกา Casio มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทจำนวน ห้า รางวัลเลยทีเดียวค่ะ ชวนเพื่อนมาเป็นครอบครัว True Vision พร้อมเต็มรสเต็มอารมณ์กับประสบการณ์ความบันเทิงระดับ เอช ดี นะคะ ได้แล้ววันนี้ และตอนนี้ก็ได้เวลาสำหรับการร่วมสนุกสนุกของน้องๆกันแล้วค่ะ การต้อนรับวันเด็กด้วยการวาดภาพระบายสีของตนเองในแบบที่เราใฝ่ฝันอยากจะเป็น ใช้จินตนาการกันให้เต็มที่เลยนะคะ เช่น วาดตนเองเป็นนักบิน อวกาศ หุ่นยนต์ นายกนั่นเองค่ะน้องๆ เพราะฉะนั้นกิจกรรมดีๆจาก True Vision น้องๆ ก็อย่าลืมแอบไปบอกกระซิบบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ และกิจกรรมของน้องๆนะคะ ก็อย่าลืมวาดภาพระบายสีด้วยนะคะว่า เอ๊ะเราใฝ่ฝันอยากจะเป็นอะไร ส่งเข้ามาบอกพี่นัตตี้ด้วยนะคะ รางวัลก็ต้องมีให้น้องๆแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้เวลาของพี่นัตตี้ก็หมดลงแล้วนะคะ อืมเสียใจจังเลยค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้เราก็จะกลับมาเจอกันใหม่นะคะ และกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย